สวัสดีครับแฟนวอลเลย์บอล สาวๆไทยทุกคนนะครับ พบกับลุงแจ็คนะครับ อันส่องน้องไม้นะครับภาคเสียงอีสานเป็นส่องแรกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นควันหลงของสาวๆไทยที่เล่นกับจีนนะครับ ที่ผ่านมานะครับ ที่ไทยชนะไปแบบสุดยอด สามต่อสอง เซตนะครับ ซึ่งเป็นแต้มอีกแต้มหนึ่งที่จะมา เปิดรีเพย์ให้เบิ่งอีกที่เป็นแต้มที่แบบถึกใจหลาย อ่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งพร้อมกันนะครับ แต้มนี้นะครับน้องแก้วจะเป็นคนเสิร์ฟนะครับ แก้ว เสิร์ฟไปนะครับ จีนก็รับได้นะครับ เมื่อเซตก็ส่งให้ นี่ยิงยิงครับ ตีไปติดบล็อกไทยครับ เด้งมาหาพรพันธ์พอดีพรพันธ์เซตให้ไผครับ พรพันธ์เซตให้น้องบีม อีกเทื่อนึงนะครับน้องบีมตี ตีเต็มๆนะครับ เบอร์สามรับได้นะครับ เบอร์สามของจีนรับ
Oh, they could get another one here.
ได้กระเด็นไปหา หลี่ยิงยิงครับหลี่ยิงยิง ฟาดเต็มเหนียวเลยครับ
Good up.
ปัวเข้าไป นั้น
And oh, I say,
กระเด็นมาฟังจีน
this is phenomenal.
จีนก็ตีกะว่าสิตีไปด้านหลังนะครับ อ่าแต่ว่ารัชชัชชุออนครับ
And again, Chatchu-on.
รับได้อีกแล้วครับ ตรงโตรัชชัชชุออนพอดีนะครับ
Crowd loving it.
อ่าภาพนี้พรพันธ์กะ
China.
มาเซตพอดีเลย มาเซตต่อให้น้องบีม น้องบีมก็ฟาดไปอีกที่หนึ่งครับ ยังแห้งเลยวันเถาะ ด้านหลังรับได้ครับ เป็นของฝ่ายจีนด้านหลังรับได้ อ่ากระเด็นมามือเซตเซตต่อให้ เอายิงยิงครับหลียิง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  กะว่าสิหยอดมุมวางนะครับ ภาพนี้ครับชัชชุออนพุ่งโตไปรับได้ท่านนะครับโอ้ยกองเสียกรีดสะดังเลยนะครับ
Oh, goodness me! Some
แล้วก็ พรพันธ์มาเป็นคนเซตต่อครับ โยนขามมาให้น้องเพียวครับอัช ราพร
Somebody land a blow.
ตีเขายังแห้งนะครับ
Oh, yes!
ขัวเขาให้ไปด้านหลังครับ
Absolutely phenomenal volleyball.
กระเด็นกระดอนไปด้านหลังคนละ
This is the Volleyball Nations League.
ครับคุณละเบื้องทิศทางการ
Put it in a bottle and show it to kids in fifteen.
ตี ของ น้องเพียวนะครับ สุดท้ายนะครับ แต้มนี้ ก็เป็นของไทยครับ จีนก็รับบ่ได้นะครับปวดรุดไปทั้งกองเสียหมดละ อ่าสุดท้ายก็แต้มนี้โอ้มั่นสุดยอดอีหลีนี่นะครับ แอดมินเองอันลุงแจ็คเองก็ถือใจทุกตัวนี้เบื้องตั้งหลายรอบนะครับ พี่น้องครับถือใจหลายว่าโอ้ไทยเล่นดีหลาย ครับก็ขอบคุณนะครับเด้อที่แวะมาส้มกันนะครับ ก็เป็นซ่องน้องไม้เดี๋ยวส่งท้ายกันด้วยคลิปนะครับที่ผมแอดมินลุงแจ็คก็ซูมเบิ่งอันกองเสีย ชาวตุรกีและแฟนชาวไทยที่บินไปเสียถึงขอบสนามนะครับว่า reaction เป็นจังใดตอน ไทยโดนตบแน่ละตบไปนะตบกันไปตบกันมาในการในแต้มนี่แหละครับลองมาเบิ่ง ครับ
Oh, they could get another one here.
Oh, good up. And again, oh, I say, this is phenomenal.
Oh.
And again, Chatchu-on. Crowd loving it. China. Oh, goodness me!
Somebody land a blow.
Oh, <laughs> yes! Absolutely.